โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ วันนี้โบ๊ทก็จะพาเมต้าไปว่ายน้ำกันนะครับ นี่เมต้าอยู่นี่
แบบเมื่อกี้
เดี๋ยว นี่หล่อเลย นี่นะครับเมต้าโอ้โห
ก็คือเป็นครั้งแรกที่เมต้าจะได้ไปว่ายน้ำในสระว่ายน้ำของหมานะคะ ซึ่งงานนี้มนุษย์อย่างเราก็ต้องลงไปด้วย เพราะว่าน้องไม่เคยลงน้ำมาก่อน น้องอาจจะไม่ชิน
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราถึงร้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้องเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปตรวจ เขาต้องตรวจก่อนเนาะว่ามีเห็บหมัดไหมนะคะ แล้วค่อยลงสระนะคะ โบ๊ทปะ
นั่งลงก่อน ขอมือ ใหม่ ขอมือใหม่เลยขอมือเก่งมากครับ นั่งลงใหม่ คอย1 2 3 4 5เก่งมาก อยากกินแล้วอยากกินแล้ว
เนี่ยไม่ได้ว่ายน้ำแล้ว ไม่เบสกลัวหมาตัวใหญ่อยู่ค่ะ เบสได้แต่หมาพันธุ์เล็กนะคะทุกคน อย่านะ ไปค่ะ น้องจะลงสระแล้วนะคะ ตื่นเต้นไหมเมต้า ตื่นเต้นไหมตื่นเต้น ตื่นเต้นมากไหมมากครับ เป็นครั้งแรกใช่ไหมใช่ครับ ไป มันตื่นเต้นจริงๆนะ ดูดิ อยากเต้นเหรอ มันสั่นมากเลยดูดิ ดูดิ ดูตรงนี้ดิ มันสั่นๆน่ะ ไป พาฉันมาทำอะไรมนุษย์ พาฉันมาทำอะไรมนุษย์ ไหนลองนี้
มาทำอะไรที่นี่ ฉันมา
ไม่เดินไปไหนกลัวอยู่ นี่นะคะคือสระ ซึ่งเราจองคิวนะคะ เราก็เลยได้ว่ายคนเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ทุกคนจะได้ดูเมตาแบบเต็มอิ่มตามคำขอ โอเค
เบสลงก่อนเลยมันเย็น
เฮ้ยเมต้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนว่ายเป็นอ่ะ
เฮ้ยมันว่ายได้
มันลึกจังวะ
แต่น้ำเย็นจริง
ค่อยจูน
เอาทำไมมันรู้สึกว่า
เลิกขึ้นเลิกขึ้นโบ๊ทกลับมาโบ๊ทกลับมาโบ๊ทกลับมา
มันจะจมแล้ว
โบ๊ทกลับมาเร็ว
ออกกำลังกายนะคะเพราะว่าหมาอ้วน อันนี้คือว่ายเองและสระหมาเนี่ยแต่ว่ายเองและ
เชือกหายควายหันเดี๋ยว
ลงไหมตากล้องเอากล้องมาเดี๋ยวถ่ายในข้างใน <laughs> ตากล้องลงด้วยนะลงทุกคน งงเลยอ่ะ ว่ายเป็นได้ไงอ่ะเมต้า เหนื่อยแล้วมั้ง หน้าเริ่มแบบฉันเหนื่อยมนุษย์
พักก่อนก็ได้
ไม่ชินไม่ชินมีบันไดไม่ชินฉันเหนื่อยมนุษย์
ทุกคน
เมต้าฉันเหนื่อยมนุษย์ โอเค ไป1 2 3ฉันไม่ลงมนุษย์ฉันเหนื่อย
ไม่ยอม
ฉันไม่ลงมนุษย์ฉันเหนื่อย
แรงสุดฤทธิ์
ไป เหมือนอันนี้มันเป็นอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะห่วงยางหรือว่าชูชีพหรือว่าแบบ
หมาตัวใหญ่เขาไม่เล่นแล้วหรอ
เมต้าใจเย็นๆใจเย็นๆฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย
เดี๋ยวต่อ
ใจเย็นๆฉันอุ้มอยู่โอ๊ยเข้าตาอีกโอ้โห
เดี๋ยวดูสนใจอ่ะสนใจ
เฮ้ยมันตั้งว่าได้ เฮ้ย
เมต้าเข้ามุมตลอดเลยไม่ได้ แกต้องลดน้ำหนัก
จริงน้ำหนัก6 โล
เมต้าดูนี่เมต้าไปเอาตรงนู้น
พ่อ
ไป ไปสิไป มันลอยแบบ มนุษย์ปล่อยฉันเถอะอย่างเงี้ย ดูดิ หมาโบ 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 โอ้ยปึ๊ก กล้องมันเปียก ลูกว่ายไปเลย ป้า ป้า ไปอีกไหมไปอีกไหมแกล้งนะแกล้งแกล้งไปอีกไหมไปอีกไหมไม่เอามนุษย์ ไม่เอามนุษย์ มาดูขาต้องมาดูขามันโอ๊ย เบต้าลงอีกลงอีกไปไม่เอามนุษย์ ไม่เอามนุษย์ ให้มันลงให้มันลง
ว่ายน้ำเร็วว่ายน้ำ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 
ว่ายน้ำเร็ว
เร็วเดี๋ยวเสียเงินฟรี
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ต้องดูมันไม่ยอม อ๋อนางอยากไปเล่นกับเพื่อน ชิวาว่านะคะ เราไปถ่ายหมาเล่นกันไหมเผื่อทุกคนแบบอยากเห็นโมเมนต์นั้นไปค่ะ เพราะว่าเมต้าไม่เคยมีเพื่อน
เขาปะเพื่อนฝูง
ไม่กลัวนี่ เอามาเล่นเร็ว
เมต้ามันขี้กลัว
ตัวหนึ่งวิ่งวนอีกตัวหนึ่งแบบคอยระแวง
มันกลัวกัดเหรอจะโดนแกล้ง
ก็ดีแล้วแหละ คืออย่างเงี้ยเขาจะได้แบบได้เล่นกับเพื่อนบ้าง เล่นบ่อยๆแล้วก็หายกลัว
เขาอยากออกกล้องอ่ะโบ๊ทดูดิ
เขามองกล้อง
ออกไหมออกไหมออกไหมออกกล้องไหมจะได้ดัง โอ้ย ไปเล่นกับเพื่อน
ไม่เอา
ไม่เป็นไร
กลัวหมา ดูดิ
ไป ไปเร็วเร็ว
โบ๊ทไหนโบ๊ทอ่ะ ทำไมไม่กล้าอาบน้ำหรอ
ฉันกลัว ฉันไม่เอา ไม่เอาอะดีนะเมต้าไม่แบบว่ายเสร็จแล้วเมต้า เบา เบาได้เบา เบาเบาใจเย็นๆ นี่ไม่ใช่สนามรบ
หน้าเขาเด็กเป็นหน้าแซวมากเลยนะ
โอ้
แวะก่อนแวะก่อน
เอาสักตัวไหม
ไม่เอาไม่ เลี้ยงปอมอะเลี้ยงปอม ไม่เอา
เขาสนามเขาสนาม
แล้วไปเลย
จับได้
จับได้
น่ารักอีกแล้วอ่ะ
ไม่เอา เปิดนะต้องรู้ว่าซิ
ติดเข้า
มันมีกล้ามด้วยอ่ะ
กัน
มันหอม
หาว่าอยากได้ไก่
โอ๊ยไม่เอา
โอ๊ยหยิบเร็ว
โยนกลับมาโยนกลับมา
กลับให้พี่เขาโยนเลย
โบ๊ทลงไปว่ายกับมัน
ไหว้ดิ
ไม่เอาฉันไม่เอา อุ้ยมันมาแล้ว กูไม่กลัวมันเหรอ
เอา เอา เอา
คุณต้าครับ ไปครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น นี่ดูดิมันตามหมา หมาใหญ่มันมองก็เลยต้องรีบวิ่ง โอเคค่ะโบ๊ทปิดคลิปเลยแล้วกันนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เมต้าพูดแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง KAMSING Family ด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับเมต้าก็ดูคลิปนี้เยอะๆแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ <laughs> ก็สำหรับแฟนคลับที่คิดถึงเมต้านะคะ ก็วันนี้เราจัดเต็มให้เมต้านะคะ แล้วก็อัปเดตอายุน้องนะคะ ตอนนี้น้องก็จะ1 ปีแล้วนะคะ เย้1 ปีที่เราซื้อน้องมา เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบายมนุษย์บ๊ายบายมนุษย์บ๊ายบายมนุษย์ก่อนบ๊ายบายมนุษย์ก่อน บ๊ายบายมนุษย์ก่อนบ๊ายบายมนุษย์ก่อน
เอาตีนมังคุดมาเร็ว
บ๊ายบายมนุษย์ <laughs> ไป ทุกคนคะเราถึงบ้านแล้วนะคะแล้วดูเมตานะ นอนเลยครับ ไม่ได้ว่าอะไรครับ แค่ถ่ายให้แฟนคลับดูเฉยว่าหนูเหนื่อยครับหนูนอนได้เลย นอนครับ นอนได้เลยครับ นอนเลยไม่ต้องฝืนครับ นางเหนื่อยนะคะทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย น่ารักอะ บ๊ายบายค่ะ